สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะกับ พบกับน้อง Lexi คนคือเดิมคือเก่า วันนี้ Lexi ก็จะมา รีวิวเนาะนี่เลยจ้า น้อง Chanel นะคะ ได้มาตอนวันเกิดแต่จะมาทำรีวิวแยก ปึ้ง มารีวิวกับน้องเลยนะคะนางก็จะมากับถุงเหมือนกันนะคะ แต่เอาออกไปแล้วว่าเราอันนี้มันไม่ใช่ unboxing นะครับมารีวิวให้ดู น้องก็จะมากับกล่องแล้วก็ เหมือนตามเคยนะคะปึ๊บ แต่ใบนี้จะมากับผ้ากำมะหยี่ค่ะ ผ้ากำมะ แบบกำมะหยี่สวยตัวที่น่าจะแบบซีนสวยมากตัวนี้ จะแตกต่างจากผ้าถุงผ้าต่างๆที่เคยได้มาไม่ว่าจะเป็นของ Top Handle หรือว่าของบอยหรือว่าของคลาสสิกนะคะก็จะได้มาอีกถุงผ้าแต่นี่จะแบบดูผ้ารู้สึกว่าแพงปึ๊บป้อมคือพบกับน้องเลยไปแล้วนะ นี่เลยค่ะ เป็น iPhone Case Toucher นะคะเออกระเป๋าเหมือนเหมือนเคสโทรศัพท์กระเป๋านั่นนะคะแต่ปุ๊บ มันจะมามีที่ใส่การ์ดใส่การ์ดได้เยอะมากนะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วมีข้างในด้วยนะคะ ข้างในก็จะใส่ได้อีกหนึ่งสองสามสามสามช่องนะคะ มี ที่ข้างๆด้วยคือแบบใส่ได้เยอะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะใส่เงินรีดซิปได้ตรงนี้ แต่ของมันก็คือจะ ของมันก็คือสามารถใส่โทรศัพท์ iPhone ได้นะคะ ปึ๊บแบบนี้ นี่เป็นโทรศัพท์แบบนี้นะคะ สวยมากเป็นหนังคาเวียร์นะทุกคนสวยน้องน่ารักน้องสวยมาก ที่แรกนะมันจะมีรุ่นที่แบบว่า มันมีหลายรุ่นนะคะมีหลายสีเอ้ยมีหลายสีมีหลายหนัง แล้วทีนี้มันจะมีตัวเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นโลโก้เล็กกว่านี้นะคะ มันจะราคาที่หกร้อยห้าสิบยูโรแต่ตัวนี้โลโก้ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นราคาที่ เก้าร้อยห้าสิบยูโรค่ะ ปึ๊บ แพงอยู่นะคะก็คือตก สามหมื่นกว่ายูโรสามหมื่นกว่าบาทนะ นี่คือราคาสักแบบแพงอยู่นะแบบมันก็ราคาเท่ากระเป๋าตังค์มันก็คุณสมบัติคล้ายๆกับกระเป๋าตังค์นะคะแต่มันจะบางกว่ากระเป๋าตังค์ แล้วทีเนี้ยเล็บเป็นคนที่ไม่ชอบใช้กระเป๋าตังค์เพราะว่ากระเป๋าตังค์มันจะมีความหนาแล้วมันเวลาจะเวลายัดเข้าไปพวกนี้มันจะกินพื้นที่แต่ใบเนี้ยโอเคมันใส่ของได้เยอะที่ที่ Top Handle แต่พวกอย่างบอยเนี่ยถามว่าใส่ได้เยอะก็ใส่ได้เยอะนะคะแต่แบบว่าพอกระเป๋าตังค์เนี่ยมันใหญ่แล้วมันแน่นเข้าไปปุ๊บแล้วว่ามันเต็มนะทุกคนแต่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาบาง อย่างหนึ่งที่ซื้อไปแบบนี้เพราะว่าไม่มีเงินใส่เยอะไง แล้วใส่แบบพอดีพอดีแบบ ใส่เงินตรงนี้นะคะหยิบจับได้ง่ายสะดวกสบาย การ์ดแล้วก็อยู่ตรงนี้เรียง เยอะมากเลยนะคะแบบหนังขอบสวยมุม โลโก้สิทุกคนโลโก้แต่แบบว่ามันจะมีหนังด้วยมี accessory ด้วยนะคะ เก๋มากนะทุกคน คือสวยอ่ะแบบว่า คือเป็น item อีกหนึ่ง item ที่อยากได้มา เพราะว่า แล้วเราจะจับจ่ายมันก็แบบใส่เงินได้อะค่ะแบบเนี้ย สบายสะดวกสบายแล้วก็บาง นี่เป็นวิวค่ะแบบชอบดูสิน้องน่ารักมาก ถือเป็นคลัชถือเป็นคลัชได้นะคะ เอาไปข้างนอกแบบผู้คนที่แบบว่าไม่อยากถือกระเป๋าใบใหญ่ พวกนี้ก็คือถือนี่เสร็จปุ๊บนี่เลยจ้ะคือเซตนี่เลย เป็นเพาแล้วก็แบบใส่โทรศัพท์ได้แล้วแบบเออเราก็ไม่ต้องห่วงเนาะนี่ใส่ iPhone Plus นะคะ iPhone สิบสอง Pro Plus เอ้ย สิบสอง Pro เอ้ยไม่ใช่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ <laughs> ลืมชื่อสับสน โอ้ยแบบว่าน้องสวยมาก รักน้องมากเลยค่ะแบบว่า จะจะมา ลองรีวิวใส่เข้าไปข้างในนะคะ อันนี้แต่อันนี้แต่จะเป็นเอ่อ Coco Top Handle นะครับทุกคน อุ้ยเล็กลืมเอาของออกมาค่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แต่จะเพราะว่าใส่จะถ้าเล็กไม่ได้ใส่ของเล็กจะใส่กระดาษดันจมไว้ตลอดปึ๊บ พอดีค่ะสวยๆ พอดีสวยๆเลยแบบว่า เก๋อะ แล้วก็ใส่กับน้องหน่อยนะฮะ ซีซีคู่กันดูสิแบบว่า คนไหนที่แบบว่าเคยใช้ top handle รุ่น medium